วันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม ฉันมีแต่รั
ปลาเยอะแยะเลย
กรักที่กินไม่ได
มาให้อาหารปลากันค่ะ
้ ฉันมีแต่ใจ
เสียงอันนี้มันดังนะเสียงผุ
ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง
เสียงผุมันดังนะเพื่อนๆ
ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมา
สบายใจอ่ะทำบุญทำทาน
ทีหลัง จะรักเธอไป จนสิ้นลมหายใจ เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่มีอะไร แล้วเธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดา
สิบบาท
ว ที่ฉันบอกรัก ได้ไหม
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยตัวนู้น
ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ
ตัวเบ้อเร่อเลยตัวนู้นน่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย
ทุกทนลำบาก
กินเยอะๆนะจ๊ะ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง
วันเกิดมานี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยวันเกิด
ฉันมีแต่ตั
วันเกิดวันเกิด
ว ถ้าเธอไม่กลั
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลา
วพลาดพลั้ง
ให้อาหารปลา
แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ
<laughs> แย่งกัน อย่าแย่งกัน ไม่แย่งกันนะ ระหว่างปลากินอาหารก็มาดูวิวนะ วิว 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 ผ่อนคลาย กับธรรมชาตินะคะ ปูเสื่อนะเพื่อนๆปูเสื่อ สวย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  ดูวิวกันหน่อย
ฉันมีแต่รั
แล้วถ้าไปกลางคืนจะสวยนะมีโคมไฟ
กรักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ถ้าเธอไม่กลัว ฉันมีแต่
เพลงนี้มันก็จะเป็นเพี้ยนหน่อยๆอ่ะเพี้ยนท่อนท้ายนะวาดว่า
รักถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ
เพราะว่า
แล้วคนมาจากดิน
เนื้อเพลงก็มาแบบนั้นนะคะ ว่าก็ร้องตามเขาอะ
จะรักเธอไปจนตาย
ตามเนื้อเพลง
จนสลา
ไม่รู้เหมือนกัน
ย
หรือว่าร้องเพี้ยนก็ไม่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ <laughs> มือใหม่หัดร้องเนาะ ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นนักร้องมาจากไหน หมดแล้วจะหมดแล้วสิบบาท หมดแล้ว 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 ขอบคุณค่ะ ทำบุญทำทานวันเกิดของเรานะคะ ชอบมากบรรยากาศแบบนี้
เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันนั้นมาจากไหน ฉันเป็นใครเธอจะแคร์หรือเปล่า
กาแฟ
ฉันนั้นมาจากดิน
มอคค่า จากร้านกาแฟสดนะ มาถามหามัทฉะไม่มี
ไม่ได้มาจากดาว ดูฉันก่อนรับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ
หมดแล้วค่ะอาหารหมดแล้ว
จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม
<laughs>
ฉันมีแต่
มองหาอาหารกันใหญ่เลย
รั ก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ
มองหาอาหารกันใหญ่
ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมาทีหลังจะรักเธอไป จนสิ้นลมหายใจ
อ้าปากกันใหญ่เลยโหตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดหัว
เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่มีอะไร
จำได้ จำได้
แล้วเธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า
เออเหมือนฝนจะตกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดาว ดูฉันก่อน
ไปไหนหมดแล้วไม่รู้
รับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ
หมดแล้ว หมดแล้ว
จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม
กับกาแฟ
ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้
อืม
ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ